พระคริสตธรรมคัมภีร์หนังสือผู้วินิจฉัยเขียนไว้ตอนหนึ่งว่า เมื่อโยชูวาให้ประชาชนแยกย้ายไป คนอิสราเอลต่างก็เข้าไปยึดครองที่ดินที่เป็นมรดกของตน ประชาชนได้ปรนนิบัติพระยาเวห์ตลอดชีวิตของโยชูวา และตลอดชีวิตของพวกผู้ใหญ่ ที่มีอายุยืนกว่าโยชูวา และเป็นผู้เห็นพระราชกิจยิ่งใหญ่ทั้งสิ้นของพระยาเวห์ ผู้ซึ่งได้ทรงทำเพื่ออิสราเอล โยชูวาบุตรนุนผู้รับใช้ของพระยาเวห์สิ้นชีวิตเมื่ออายุได้หนึ่งร้อยสิบปี เขาทั้งหลายก็ฝังท่านไว้ในเขตที่ดินมรดกของท่าน ที่เมืองทิมนัทเฮเลส ในแดนเทือกเขาเอฟราอิม ทางทิศเหนือของภูเขากาอัส และคนรุ่นนั้นทั้งสิ้นก็ถูกรวบไปอยู่กับบรรพบุรุษของเขา แล้วคนอีกรุ่นหนึ่งก็เกิดตามมา พวกเขาไม่รู้จักพระยาเวห์อีกทั้งไม่รู้เรื่องพระราชกิจที่ทรงทำเพื่ออิสราเอล ขอโมทนาขอบพระคุณพระเจ้านะครับ ขอสวัสดีพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงจากโต๊ะศิษยาภิบาล เป็นการเยี่ยมเยียนนำโบสถ์สู่บ้าน นำจิตวิญญาณสู่พระคริสต์ นำชีวิตสู่การรับใช้พระเจ้าร่วมกันนะครับ วันนี้เราก็เดินทางสำรวจพระคัมภีร์มาถึงหนังสือผู้วินิจฉัย เป็นพระคัมภีร์ที่มุ่งเน้นเหล่าบรรดาวีรชนที่จะพยายามต่อสู้ศัตรูในสมัยแรกที่พวกเขาได้ครอบครองแผ่นดินคานาอันตามพระสัญญาของพระเจ้า หากเราศึกษาในตอนนี้เราก็จะพบว่าวีรชนเหล่านี้ เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกและทำภารกิจ ผลักดันศัตรูให้ออกไปจากอาณาเขตดินแดนที่พวกเขาครอบครองอยู่ หลังจากโยชูวาสิ้นชีพแล้วคงเป็นหนังสือเล่มนี้ตามหลักพระคัมภีร์ฮีบรูนะครับ ในสมัยที่ไม่มีกษัตริย์เป็นผู้ปกครอง หรือผู้นำบรรดานักประวัติศาสตร์พระคัมภีร์ เรียกช่วงเวลานี้ว่าสหพันธ์สิบสองเผ่า พวกเขาทั้งหลายมีพระเจ้าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ของอิสราเอล และเป็นประชากรของพระองค์ และคนอิสราเอลได้เป็นประชากรของพระเจ้าตามพันธสัญญาที่บนภูเขาซีนาย ชนอิสราเอลสิบสองเผ่านี้จะมีการปกครองตัวเองแต่ละรัฐแต่ละเผ่า เป็นอิสระต่อกันแต่มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางเป็นศูนย์รวมของทุกเผ่า เผ่าไหนถูกศัตรูรุกราน พระเจ้าก็ให้เผ่าพี่น้องแต่ละเผ่านั้นมาเกื้อหนุนมาช่วยกันเกื้อกูล แบ่งเบาภาระและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน หีบพันธสัญญาก็จะเป็นหมายสำคัญ หากหีบพันธสัญญาไปตั้งที่แห่งใด ที่นั่นก็จะเป็นสถานที่รวมกันนมัสการพระเจ้า หากเราจะพิจารณาใคร่ครวญถึงพระคัมภีร์ตอนนี้หนังสือผู้วินิจฉัย เราจะพบถึงพระเจ้าทรงมีพันธสัญญาต่อชนชาติอิสราเอล และพวกเขาจะต้องสัตย์ซื่อและจงรักภักดีต่อพระเจ้า นมัสการพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้น ถ้าหากพวกเขาไปนมัสการพระอื่น ถือว่ากบฏจะต้องได้รับโทษ เมื่อคนอิสราเอลอยู่ในแผ่นดินนี้ พวกเขาจะต้องปรับตัวพอสมควร ปกติแล้วคนอิสราเอลจะมีอาชีพเลี้ยงสัตว์เป็นหลัก เพราะเขาจะต้องเดินรอนแรมไปที่ต่างๆ แต่เวลานี้เขาได้ตักหลักตั้งฐานที่ดินแดนที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ พวกเขาจะต้องเรียนรู้วิธีการทำการเกษตร เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมท้องถิ่นที่เริ่มมีอิทธิพลต่อชีวิตของคนอิสราเอล เช่นความเชื่อของศาสนาต่างๆ เริ่มมีอิทธิพลต่อชีวิตของเขา อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อเราอ่านหนังสือผู้วินิจฉัย พระเจ้าก็ดลใจผู้เขียนผู้บันทึก ให้เราทั้งหลายผู้อ่านได้ทราบถึงพระประสงค์ของพระเจ้า ที่พระองค์ทรงมีต่อประชากรของพระองค์ชนชาติอิสราเอลในเวลานั้น สิ่งที่หนึ่งถ้าเราดูในหนังสือผู้วินิจฉัยเราจะพบว่าพระคัมภีร์ผู้วินิจฉัยนี้ชี้เราเห็นความจริงว่าพระเจ้าต้องการให้ชนชาติอิสราเอลมีความสัตย์ซื่อมีความจงรักภักดีต่อพระเจ้า เป็นสิ่งสำคัญอันดับแรกอันดับต้น พวกเขาจะต้องปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระเจ้า และรักษามันไว้ให้มั่นคง และพวกเขาจะต้องเป็นผู้นำพระพรของพระเจ้าไปสู่บรรดาประชาชาติ แต่ถ้าหากวันใดพวกชนชาติอิสราเอลได้ทอดทิ้งพระเจ้าไม่สัตย์ซื่อไม่จงรักภักดี กบฏต่อพระเจ้าเมื่อไหร่ ความพินาศก็จะมาถึงพวกเขา ในหนังสือผู้วินิจฉัยบทที่สองข้อหนึ่งถึงข้อห้าได้เขียนไว้ตอนหนึ่งว่า ทูตของพระยาเวห์ได้ขึ้นไปจากกิลกาลถึงโบคิม และท่านกล่าวว่า เราได้นำเจ้าทั้งหลายขึ้นมาจากอียิปต์ และนำพวกเจ้ามายังแผ่นดิน ซึ่งเราได้ปฏิญาณไว้ แก่บรรพบุรุษของเจ้าทั้งหลายว่า เราจะไม่มีวันหักพันธสัญญาที่เราทำกับพวกเจ้าเลย และเจ้าทั้งหลายอย่าทำพันธสัญญากับชาวแผ่นดินนี้ พวกเจ้าจงทำลายแท่นบูชาของพวกเขาเสีย แต่เจ้าทั้งหลายไม่เชื่อฟังเรา ทำไมเจ้าทำเช่นนี้เล่า ฉะนั้นเรากล่าวด้วยว่าเราจะไม่ขับไล่เขาเหล่านั้นออกไปให้พ้นหน้าเจ้าทั้งหลาย แต่พวกเขาจะเป็นหอกข้างแคร่ของพวกเจ้า และบรรดาพระของพวกเขาจะเป็นบ่วงดักเจ้าทั้งหลายเมื่อทูตของพระยาเวห์กล่าวคำเหล่านี้แก่คนอิสราเอลทั้งปวงแล้ว ประชาชนก็ส่งเสียงร้องไห้ และพวกเขาเรียกที่นั่นว่าโบคิม และถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์ที่นั่น โบคิมแปลว่าร้องไห้สิ่งที่สองเมื่อเราอ่านหนังสือหรือพระคัมภีร์ผู้วินิจฉัยได้ฉายภาพชีวิตจริงของคนอิสราเอล หลังจากที่โยชูวาสิ้นชีพแล้ว อิสราเอลรุ่นใหม่พวกเขามีชีวิตเป็นตัวของตนเองสูง อาจเป็นเพราะว่าช่วงชีวิตของเขาไม่ได้ต่อสู้อะไรมากมายนัก ทุกอย่างดูเหมือนว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมผ่านบรรพบุรุษของเขาไว้พร้อมแล้ว ผ่านคนรุ่นก่อน อิสราเอลรุ่นใหม่เริ่มไปนมัสการพระอื่น พวกเขาไม่ได้ให้พระเจ้าเป็นพระเจ้าเป็นศูนย์กลางของชีวิต หรือเป็นกษัตริย์ที่จะปกครองครอบครองเขาต่อไป พวกเขาทำผิดต่อพระเจ้าเราทำผิดต่อเพื่อนมนุษย์ ผู้วินิจฉัยบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อ ยี่สิบห้า บันทึกสั้นๆไว้ว่าในสมัยนั้นไม่มีกษัตริย์ในอิสราเอล ต่างก็ทำตามที่ตนเองชอบ และมีอีกตอนหนึ่งได้บอกว่า คนอิสราเอลทำสิ่งชั่วในสายพระเนตรของพระยาเวห์และปฏิบัติบรรดาพระบาอัล พวกเขาละทิ้งพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษ ผู้ทรงนำพวกเขาออกจากแผ่นดินอียิปต์พวกเขาไปติดตามพระอื่นซึ่งเป็นพระของชนชาติทั้งหลาย ที่อยู่ล้อมรอบและกราบไหว้พระเหล่านั้น ทำให้พระยาเวห์กริ้ว เขาทั้งหลายละทิ้งพระยาเวห์ไปปฏิบัติพระบาอัล พระอัฏฐาโรธ ดังนั้นพระพิโรธของพระยาเวห์จงพุ่งขึ้นต่อคนอิสราเอล พระองค์จึงทรงมอบพวกเขาไว้ ในมือพวกโจรผู้ปล้นเขา และทรงขายเขาไว้ในมือของบรรดาศัตรูที่อยู่ล้อมรอบ ดังนั้นเขาทั้งหลายจึงไม่สามารถต่อต้านศัตรูได้ เขาทั้งหลายออกไปรบเมื่อไร พระหัตถ์ของพระยาเวห์ก็ต่อต้าน ทำให้เขาพ่ายแพ้ดังที่พระยาเวห์ตรัสแล้ว และดังที่พระยาเวห์ทรงปฏิญาณไว้กับเขา และเขาทั้งหลายก็เป็นทุกข์ยิ่งนัก และสิ่งที่สามเมื่อเราอ่านหนังสือหรือพระคัมภีร์ผู้วินิจฉัยนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้ชี้ให้ผู้อ่านผู้เชื่อได้เห็นถึงพระลักษณะของพระเจ้า ว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแห่งความชอบธรรมทรงเป็นพระเจ้าแห่งความเมตตากรุณา เมื่อคนอิสราเอลทนทุกข์สำนึกผิดหันกลับมาหาพระเจ้า พระเจ้าให้อภัย และพระองค์ทรงช่วยเขาให้พ้นจากความทุกข์ แม้ว่าคนอิสราเอลจะทอดทิ้งพระเจ้ากี่ครั้ง ร้องไห้คร่ำครวญต่อพระเจ้าเมื่อไหร่มากมายแค่ไหน และเมื่อเขาหันกลับมาหาพระองค์ พระองค์ก็ยังรักเขาก็ให้อภัยช่วยเหลือเขาทุกครั้ง พระองค์ทรงเรียกบุคคลต่างๆมาช่วยเหลือคนอิสราเอล บุคคลเหล่านั้นเราจึงเรียกเขาว่าผู้วินิจฉัย เมื่อพระคัมภีร์กล่าวถึงผู้วินิจฉัยส่วนมากส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้นำทางทหารทางกองทัพมากกว่าเป็นผู้นำทางกฎหมายหรือบทบัญญัติ หากเราอ่านในหนังสือพระคัมภีร์ผู้วินิจฉัยเราก็จะพบผู้วินิจฉัยนะครับบุคคลต่างๆมากมาย ดังเช่น สิบสอง คนที่ได้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือผู้วินิจฉัยนะครับ อดนีเอล เอฮูชัมกา เดโบรา กิดิโอน เยฟทา แซมสัน แต่ยังมีผู้วินิจฉัยน้อยครับ เช่น โทรา ยาอี อิบซาน เอโรน และอับโดน นั่นคือผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกให้มีส่วนช่วยคนอิสราเอลเมื่อเขามาตั้งรกรากอยู่ในแผ่นดินแห่งคำทรงสัญญานะครับ เมื่อเรามองผ่านเรื่องนี้เราโมทนาขอบพระคุณพระเจ้านะครับสำหรับองค์พระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงเลือกสรรเราให้เป็นประชากรของพระเจ้าให้เป็นชนชาติอิสราเอลใหม่ พระเจ้าสัญญากับเราทั้งหลายว่าพระองค์ทรงอยู่กับเราและพระองค์จะทรงนำทางชีวิตของเราไปสู่แผ่นดินใหม่ฟ้าสวรรค์ใหม่ที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ในแผ่นดินสวรรค์นะครับ เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระสัญญาของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์บอกว่าท่านไม่ได้เลือกเราแต่เราเลือกพวกท่านและแต่งตั้งท่านให้ไปเกิดผลและเพื่อให้ผลของท่านคงอยู่เพื่อว่าเมื่อท่านทูลขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเราพระองค์จะประทานสิ่งนั้นแก่ท่าน สิ่งที่เราสั่งพวกท่านไว้ก็คือจงรักกันและกัน ส่วนบรรดาผู้ที่ต้อนรับพระองค์ผู้ที่เชื่อในพระนามของพระองค์ พระองค์ก็ประทานสิทธิให้เป็นบุตรของพระเจ้า เราขอบพระคุณพระองค์นะครับสำหรับพระสัญญาของพระเยซูคริสต์ที่ให้เราเป็นประชากรของพระองค์ พระองค์ทรงเลือกสรรชีวิตของเราและพระองค์ทรงแสวงหาเราทรงประทานแผ่นดินให้กับเราทั้งในแผ่นดินนี้และในแผ่นดินสวรรค์ อาจารย์เปโตรได้หนุนใจเราว่าแต่พวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือกสรร เป็นพวกปุโรหิตหลวงเป็นชนชาติบริสุทธิ์ เป็นประชากรอันเป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้า เพื่อให้พวกท่านประกาศพระกิตติคุณของพระองค์ ผู้ได้ทรงเรียกพวกท่านให้ออกจากความมืดเข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ เมื่อก่อนพวกท่านไม่ใช่ประชากรแต่บัดนี้พวกท่านเป็นประชากรของพระเจ้าแล้ว เมื่อก่อนพวกท่านไม่ได้รับความเมตตาแต่บัดนี้พวกท่านได้รับพระเมตตา จากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว ขอบพระคุณพระเจ้านะครับในความรักของพระเจ้า ทุกครั้งที่เราทำความผิดบาป ทุกครั้งที่เราผิดพลาดไป ทุกครั้งเมื่อเราสำนึกผิด เราหันกลับมาหาพระเจ้าหันกลับมาหาพระเยซูคริสต์พระองค์ก็ทรงให้อภัยและพระองค์ทรงชำระล้างความบาปผิดของเรา ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความรักอันมั่นคงเช่นนี้ ซึ่งพระองค์ทรงกระทำกับคนอิสราเอลในดินแดนแห่งคำสัญญาและความรักนี้ก็เต็มล้นในชีวิตของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักยอมรับและให้อภัยแก่เราเสมอนะครับ พระเยซูคริสต์ทรงให้พระบัญญัติพระมหาบัญญัติแก่เราซึ่งเป็นถ้อยคำที่เราจะต้องปฏิบัตินะครับ พระองค์ก็ทรงรวบบัญญัติกฎเกณฑ์ต่างๆไว้ พระองค์ทรงสอนเราว่าจงรักพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดของเจ้าและจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เมื่อพระเจ้าให้คนอิสราเอลนั้นเป็นประชรต่อประชาชาติณเวลานั้นและเวลานี้ก็เช่นเดียวกันครับพระเจ้าก็ทรงปรารถนาให้เรา ได้นำความรักแบ่งปันพระพรของพระเจ้าไปยังเพื่อนบ้านของเราดังคำสอนของพระเยซูคริสต์และพระองค์ยังทรงสอนต่อไปอีกว่า เป็นพระบัญญัติใหม่นะครับในยอห์นบทที่สิบสามข้อสามสิบสี่ถึงข้อสามสิบห้าบอกว่า เราให้บัญญัติใหม่ไว้กับพวกท่านคือให้รักซึ่งกันและกัน เรารักพวกท่านมาแล้วอย่างไร ท่านก็จงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น ถ้าท่านทั้งหลายถ้าท่านรักกันและกันดังนี้แหละทุกคนก็จะรู้ว่าท่านเป็นสาวกของเรา ครับขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่พระองค์ทรงรักและทรงเลือกเรา ให้อยู่ท่ามกลางความหลากหลายของผู้คนในชุมชนในสังคมครับ อย่าให้กระแสของสังคมเป็นตัวกำหนดเราแต่เราเองนะครับจะเป็นผู้มีอิทธิพลที่ดีต่อสังคมต่อชุมชนต่อประเทศชาติและต่อโลกใบนี้นะครับ ดังคำตรัสของพระเยซูคริสต์ที่บอกว่าท่านทั้งหลายเป็นเกลือแห่งโลกถ้าเกลือนั้นหมดรสเค็มไปแล้วจะทำให้กลับเค็มอีกได้อย่างไร ตั้งแต่นั้นไปก็ไม่เป็นประโยชน์อะไร มีแต่จะถูกทิ้งเสียให้คนเหยียบย่ำ ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก นครซึ่งอยู่บนภูเขาจะถูกปิดบังไว้ไม่ได้ เมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียง จะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในบ้านนั้น ขอบพระคุณพระเจ้านะครับที่พระองค์ทรงรักและทรงเลือกเราให้มีส่วนในพันธกิจของพระเจ้าในโลกนี้ในแผ่นดินนี้นะครับ นั่นก็เป็นภาพรวมของ หนังสือผู้วินิจฉัยนะครับที่พระเจ้าได้ สำแดงความรักของพระองค์ผ่าน คนอิสราเอลมาถึงเราทั้งหลาย ซึ่งเป็นอิสราเอลใหม่ทางองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ สำหรับวันนี้หนังสือผู้วินิจฉัยก็เราจะเรียนรู้กว้างๆเพียงเท่านี้นะครับ หากพี่น้องต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม พี่น้องอ่านในรายละเอียดเพิ่มเติมก็จะเห็น ถึงน้ำพระทัยของพระเจ้าและพระประสงค์ของพระองค์ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นจากการอ่านในแต่ละบทในแต่ละข้อในแต่ละวรรคในแต่ละตอนนะครับ วันนี้เรา ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเราพบกันในครั้งหน้าในหนังสือเล่มต่อไปนะครับ ขอพระเจ้าทรงนำทรงอวยพรพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในถ้อยคำที่แบ่งปันในวันนี้ก็จะหนุนใจพี่น้องได้มีกำลังได้รับการเสริมกำลังจากพระเจ้าได้รับพระพรจากพระเจ้าเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นที่เราจะ เป็นพระพรแก่กันและกันและเป็นพระพรแก่ผู้อื่นต่อไปนะครับขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยและพบกันอีกในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ